ห้าออเดิร์ฟแบบเต็มตีนเตี่ยครับ ถอดสมองแล้วโยนทิ้งไป พอนิพนธ์กาบอลจัดมาให้แล้วก็กล่าวทักทายสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาบอลครับ โอ้โห เรียกได้ว่าแนวทางที่ผมวางไว้ให้ครับหน้าช่องเมื่อวานนี้ห้าออเดิร์ฟครับ เข้ามาเนี่ยเต็มๆเนี่ยถึงสามออเดิร์ฟกันเลยทีเดียว ยกไปหนึ่งและหลุดไปเพียงแค่หนึ่งตัวครับ ก็จะมีทางด้านแดนเหนือครับของทางมักเซยกับโบดูกิม และก็ไปหน้าบ้านทางของบาเลเซียครับกับอีกคู่หนึ่งครับ ยกทางของฮอฟเฟนไฮม์ครับเมื่อวานนี้เรียกได้ว่าเหมือเหมือหนึ่งหนึ่งครับ แล้วยังมีหลุดทางด้านของแบ็คเบอร์โลเวอร์ครับเมื่อวานนี้ที่ผมมองให้ไปแดนใต้เนี่ยโอ้โหนิดเดียวครับ ส่วนในครอบครัวครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางหนังสดครับเมื่อวานนี้ที่ผมวางไว้ให้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าหวานฉ่ำๆกันเลยทีเดียวครับ และก็มีตัวเน้นชุดคอลเลกชันครับที่ผมวางไว้ให้เนี่ยมาเกือบครบเกือบเต็มกันเลยทีเดียว เอาละครับวันนี้ครับผมมีห้าออเดิร์ฟครับมาฝากพี่ทุกท่านเหมือนเดิม จะมีคู่ไหนบ้างเข้ามาฟังในคลิปนี้ได้เลยครับออเดิร์ฟที่หนึ่งนะครับวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านพบกับทางของนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่นี้ถ้าต้องเลือกนะครับผมแนะนำเลยให้มองไปที่ทีมเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลได้เลยครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยถึงนัดล่าสุดเนี่ยจะบุกไปแพ้ทางของแมนซิตี้เนี่ยมาถึงสามประตูต่อศูนย์ครับแต่วันนี้ครับลิเวอร์พูลได้กลับมาเล่นในบ้านครับผมมองว่าไม่ใช่งานง่ายของนอตติงแฮมฟอเรสต์อย่างแน่นอนส่วนที่มาเยือนครับอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยเรียกได้ว่าผลงานเนี่ยในช่วงเวลานี้ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับและผลงานการออกมาเล่นนอกบ้านเนี่ยยังหาชัยชนะครับไม่ได้มามากกว่าสิบนัดแล้วเอาละครับวันนี้ครับถ้าต้องเลือกผมแนะนำเลยครับให้มองไปที่ทีมเจ้าบ้านครับอย่างลิเวอร์พูลได้เลยครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับออเดิร์ฟที่สองนะครับวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านพบกับทางของแมนซิตี้คู่นี้ถ้าต้องเลือกนะครับผมก็ยังแนะนำครับว่าให้เลือกไปทีมผู้มาเยือนครับอย่างแมนซิตี้ได้เลยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าผลงานการเล่นในบ้านของนิวคาสเซิลเนี่ยอาจจะดูดีก็จริงครับด้วยการเก็บชัยชนะเนี่ยมาถึงห้านัดติดแล้วส่วนทีมผู้มาเยือนครับอย่างแมนซิตี้เองเนี่ยเรียกได้ว่าเก็บชัยชนะเนี่ยมาถึงสี่นัดติดแล้วเหมือนกันแต่วันนี้ครับแมนซิตี้จะเสียเปรียบเพียงแค่ออกไปเล่นนอกบ้านเฉยๆและถ้าดูจาก head to head คู่นี้ครับเรียกได้ว่าเจอกันล่าสุดเนี่ยเป็นทางของแมนซิตี้ครับที่สามารถเปิดบ้านและเก็บชนะจากทางของนิวคาสเซิลเนี่ยไปได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์และก็ดูจาก head to head ครับที่แมนซิตี้เนี่ยบุกมาเล่นในบ้านของนิวคาสเซิลเนี่ยห้านัดเก็บชนะเนี่ยไปได้เพียงแค่สองนัดก็จริงครับแต่ถ้าดูจากผลงานในช่วงเวลานี้ครับทั้งสองทีมเนี่ยไม่ได้มีผลงานที่แตกต่างกันมากเลยส่วนต่างหนึ่งเมล็ดผมมองว่าแมนซิตี้ในค่ำคืนนี้ครับจะสามารถบุกไปและเก็บชนะได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับเลือกไปฝั่งของแมนซิตี้ได้เลยครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับออเดอร์ที่สามนะครับวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกครับเปิดบ้านพบกับทางของไฟบวกคู่นี้ทั้งเลือกนะครับผมแนะนำครับให้มองไปที่ทีมเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกได้เลยครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าผลงานทางของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเรียกว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับด้วยการเนี่ยไม่แพ้ใครเลยครับมามากกว่าสิบนัดแล้ว ต่างกันที่ผู้เยือนครับอย่างไฟบวกเนี่ยผลงานอาจจะมีกระท่อนกระแท่นให้เห็นอยู่บ้าง ด้วยการเก็บชนะครับมา สาม จาก ห้า นัด หลุดแพ้ไป หนึ่ง และก็หลุดเสมอไป หนึ่ง ครับ และ head to head คู่นี้ครับ เวลามาเจอกันในบ้านบาเยิร์นมิวนิกที่ไรเนี่ยมักจะชนะด้วยส่วนต่างเนี่ยถึงสองเมตรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นครับคู่นี้เลือกไปฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกได้เลยครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ออเดิร์ฟที่สี่นะครับคืนนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างบาร์เซโลนาครับเปิดบ้านพบกับทางของแอตเลติกบิลบาวคู่นี้ทางเลือกนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเหมือนกัน เลือกไปฝั่งของบาร์เซโลนาได้เลยครับต้องบอกอย่างนี้ว่าผลงานฝั่งเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาเนี่ยอาจจะมีหลุดลอยเห็นอยู่บ้าง แต่ก็ยังถือว่าค่อนข้างดีครับ ด้วยการเก็บชนะครับมา สาม จาก ห้า นัด และหลุดแพ้ไปไปหนึ่งหลุดเสมอไป หนึ่ง ต่างกันที่ผู้เยือนครับอย่างแอตเลติกบิลบาวเนี่ยเรียกได้ว่าผลงานการออกมาเล่นนอกบ้านเนี่ยยังหาชัยชนะครับไม่ได้มามากกว่า ห้า นัดติดแล้ว และ head to head คู่นี้ครับเจอกันเนี่ยสองนัดล่าสุดเนี่ยเป็นฝ่ายของบาร์เซโลนาเนี่ยที่ชนะด้วยส่วนต่างถึงสองเมล็ดเนี่ยทั้ง สอง นัดเลย เพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมมองว่าบาร์เซโลนาครับจะสามารถเปิดบ้านและเก็บชนะได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นครับเลือกไปฝั่งของบาร์เซโลนาได้เลยครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ออเดิร์ฟที่ ห้า ครับ ผมจะวางไว้ให้ในคอมเมนต์เหมือนเดิม พี่ๆคนไหนนะครับ ถ้าถูกใจจัดขัดใจสวนก็ได้เลยครับ เอาละครับสำหรับวันนี้พี่ๆคนไหนนะครับที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมหรือชื่นชอบในผลงานของผม และอยากได้แนวทางที่มากกว่าหน้าช่อง ขอเรียนเชิญเลยครับ เข้ามาอยู่ในครอบครัวของผมไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นโครงการหรือ วี พี ครับเรียกได้ว่าผมและเหล่าเซียนนะครับจัดให้พี่แบบเต็มระบบกันอย่างแน่นอน เพียงปัดขวาใต้โปรไฟล์ครับจะมีทางเข้าครอบครัวอยู่ เพิ่มเพื่อนและเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกับผม ได้เลยครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ครับ ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ